ในปัจจุบันจะเห็นได้ครับว่ามีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นจำนวนมาก และในปี 2566 มีรถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกสูงถึง 22 ล้านคัน ฉะนั้นหมวกนิรภัยจึงมีความสำคัญสำหรับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ เรามาฟังคุณหมอพูดถึงความสำคัญของสมองกันครับ
หมวกนิรภัยนั้นไม่เพียงแต่ทำให้กะโหลกเราปลอดภัยนะมันหมายถึงเนื้อสมอง ถ้าเราปกป้องไม่ดีเนี่ยไม่เพียงแต่การบาดเจ็บ เพราะฉะนั้น 3 อย่างที่ต้องทำมันหมายรวมถึงการสวมหมวกที่ได้ขนาดพอดี การทำให้หมวกนั้นมีมาตรฐานปกป้องทั้งข้างนอกและรับแรงกระเทือน รวมไปถึงการต้องมีที่สวมคางที่รัดได้แนบและแน่นนะฮะจึงจะป้องกันทุกอย่างได้ 100%
เราทำการทดลองด้วยหลักวิทยาศาสตร์ ด้วยการแทนแตงโมกับศีรษะมนุษย์ เมื่อปล่อยแตงโมด้วยความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผลลัพธ์ที่ได้คือ แตงโมแตกกระจายอย่างละเอียด คราวนี้ใส่แตงโมในหมวกกันน็อกแล้วปล่อยลงมา ผลที่ได้ไม่เกิดความเสียหาย
หมวกกันน็อกมีทั้งหมด 3 แบบ แบบที่ 1 แบบครึ่งใบ แบบที่ 2 แบบเต็มใบเปิดหน้า แบบที่ 3 แบบเต็มใบ สายรัดคางมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆ สายรัดคางแบบกิ๊บล็อก สายรัดคางแบบดีๆริง สายรัดคางแบบกิ๊บล็อก เป็นสายรัดคางที่สามารถถอดออกได้ง่าย รวดเร็ว ช่วยยึดหมวกไม่ให้หลุดจากศีรษะ และปรับขนาดได้ สายรัดคางดีๆริง เป็นสายรัดคางที่มีวิธีการล็อกอย่างแน่นหนา เพราะมีตัวล็อกแบบห่วงเหล็ก2ห่วง ท่าทางการขึ้นรถของผู้ซ้อนท้าย 1. มือแตะที่หัวไหล่เพื่อเตือนให้รู้ว่าจะมีผู้ซ้อนท้าย 2. เท้าซ้ายเหยียบที่พักเท้า 3. หันมองทางด้านขวา 4. ก้าวเท้าขวาขึ้น 5. นั่งให้ชิดกับผู้ขับขี่ 6. ศีรษะให้อยู่เฉียงระหว่างด้านซ้ายหรือด้านขวาของผู้ขับขี่ 7. มือจับที่ลำเอวของผู้ขับขี่ 8. หัวเข่าชิดกับผู้ขับขี่ 9. ปลายเท้าหันตรงไปทางด้านหน้า นี่คือท่าทางการขึ้นรถและท่านั่งของผู้ซ้อนท้าย
ในการขับขี่ปลอดภัย โดยนอกเหนือจากการสวมหมวกนิรภัยแล้ว ควรสวมถุงมือและสวมใส่รองเท้าหุ้มส้น โดยหากต้องการขับขี่ออกทริป หรือขับขี่เพื่อการท่องเที่ยว ควรสวมเสื้อและกางเกงที่มีอุปกรณ์ป้องกันด้วย เพื่อลดการบาดเจ็บหากเกิดอุบัติเหตุระหว่างการขับขี่ และหากท่านไม่สวมใส่หมวกนิรภัยตามที่กฎหมายกำหนด มีโทษปรับสูงถึง 2,000 บาทนะครับ
สวัสดีค่ะมิลลีเองนะคะ ก็มิลลีเป็นพรีเซนเตอร์รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่น Fazzio ในปีนี้บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะคะ ได้ครบรอบ 60 ปี และเห็นความสำคัญของการสวมใส่หมวกกันน็อก โดยเฉพาะหมวกขนาดเล็กสำหรับผู้หญิงหรือว่าน้องๆ เด็กๆ ลูกเล็กเด็กแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ไทยยามาฮ่ามอเตอร์ได้ร่วมมือกับผู้ผลิตหมวกกันน็อกชั้นนำนะคะ ในการพัฒนาและผลิตหมวกขนาดเล็กที่ได้รับมาตรฐานมอก.เพื่อให้ผู้หญิงและเด็กๆ ได้สวมใส่นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ตัวมิลลีเองนะคะก็ขอเป็นตัวแทนของคนเจนเลิศที่นั่งมอเตอร์ไซค์ทุกวันทุกคนคะ หนูขอจริงๆรณรงค์เชิญชวนร่วมด้วยช่วยกันใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งที่ใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ
พวกเราวง Paper Planes ครับ อยากชวนทุกคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาร่วมรณรงค์สวมหมวกนิรภัยที่ได้มาตรฐานมอก.จะขี่ไปใกล้หรือไกลก็ต้องใส่หมวกนิรภัยทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของเราเอง
และโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับและมีเด็กๆซ้อนท้ายนะครับยิ่งต้องเลือกหมวกนิรภัยที่ได้มาตรฐานของมอก.นะครับซึ่งทางไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับได้จัดโครงการพัฒนานะครับและผลิตหมวกนิรภัยเพื่อช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะครับให้กับเด็กๆครับ
น้องๆวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกคนอย่าลืมนะครับ จะขับขี่หรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ให้ปลอดภัย อย่าลืมสวมหมวกนิรภัยที่ได้มาตรฐานมอก.ทุกครั้งครับ
และการใส่หมวกนิรภัยที่มีประโยชน์นะครับจะต้องใส่สายรัดคางให้แน่นตลอดนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปีของบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด บริษัทเล็งเห็นว่าหมวกนิรภัยเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการขับขี่รถจักรยานยนต์ในชีวิตประจำวัน เพื่อใช้ปกป้องอวัยวะที่สำคัญที่สุดของเรา นั่นก็คือสมอง ไม่ให้กระทบกระเทือนหากเกิดอุบัติเหตุ บริษัทจึงได้จัดทำหมวกนิรภัยที่ได้มาตรฐาน เพื่อส่งมอบให้กับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน จึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันสวมหมวกนิรภัย เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและคนที่คุณรักครับ